ยังไม่ได้ cast เกม Roblox แล้วนะคน Roblox เล่นไม่ได้
แอบกับขาดหน่อย
เราขอเอาลง คือ แป๊บหนึงนะทุกคน ขออนุญาต
Si te pido un beso, ven.
ใครอยากได้พริกในแมปตรงนี้
ก็คือรูปนี้คือรูป Roblox
ต้องเอาในทะเล อะไรเนี่ย
ขอโพสต์องค์ก่อนนะทุกคน
อยากดูพริกในแมป
เราจะให้ดูอะไร
แต่มันใหญ่ขนาดนี้
ถ้าทุกคนอยากทำหรือว่าใครไม่รู้วิธีทำก็ทำได้
อยู่ตรงนี้เนี่ยอยากเล่นมากแต่ว่า
โอ้ยโหลดช้าเฉย คุณก็ไปที่สารฉันของเราจะเป็นรูป YouTube
เล่นด่านออบบี้ให้หน่อย
กดแก้ไขโปรไฟล์
ตรงทะเล
แล้วก็กดตรงนี้ที่มันเป็นคำว่า YouTube กดเข้าไป
นู่นน่ะ ตรงอันที่มีปีกนะทะเลตรงนั้นอะที่มีกระบอง
ของเรายืนยันเรา นี่นะคน กดเข้ามาที่ YouTube แล้ว กดคำว่า YouTube นะคนแล้วเรามาโหลดแป๊บหนึ่ง
ตรงนั้นอะ
มันจะขึ้นหน้านี้นะของอาจจะ iPhone น่าจะไม่มีเพราะจะไม่รู้
เฮ้ยหยุดก่อน
แล้วก็กด ที่ตรงนี้นะคนเดี๋ยวขอบังก่อน กดเข้าไปเลย
ใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้บัญชีนะคนก็เสร็จเรียบร้อยก็มันจะขึ้นชื่อช่องเราใน YouTube นะคน The Roblox Black
ไปถึงแล้ว
ถ้าทุกคนอยากเข้าไปก็กดที่รูป YouTube
สีทองนั้นอะ
กดไป
กระโดดด้วย
ก็จะไปโผล่ที่ช่องเรา
โดดค้างไว้
มาสอนแค่นี้นะคนมีอะไรให้สอนก็สอนได้อีก
เดินได้โดดค้างไว้ โดดค้างไว้
หรือว่าเราจะ
นี่
นี่นะคนนี่
ไป
YouTube เนี่ย
ด่านออบบี้
ก็คือ YouTube เรา
ห้ามตกสีดำนะ
แล้วเราจะมาแก้ไขช่องกัน
ห้ามตกสีดำตรงนั้นนะ
เปลี่ยนรูปดีกว่า รูปแกลเลอรี่
เนี่ยห้ามตกสีดำอย่างนี้นะต้องเดินเหรอห้ามตกสีดำ
เอาอะไรดี เอารูปไหนดี เอาอะไรรูปไหนดี มิลเดรดฮับเบอร์
โอ้โหนี่
กับ ใครก็ไม่รู้
เอาพริกไป
รอก็มันโหลดเสร็จ อัปเดตรูปภาพโปรไฟล์เรียบร้อย เสร็จนะคน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นก็ได้แล้ว
นี่ ต้องกระโดด
ถ้าอยากดูช่องตัวเองให้กดที่
ถึงตรงนั้นเลยนะ
กดออกก่อน
ไว้ให้ถึงตรงนั้นเลย
นี่ กดตรงนี้ มันจะเป็นวงกลมตรงนี้เล็กๆ กดเข้าไป แล้วก็กดที่ช่องคุณ
เทเลพอร์ตกลับบ้านชิซุ
กด นี่มันก็จะมาโผล่ที่ช่องเรา แค่นี้มาสอนแค่นี้นะคน เรามีผู้ติดตาม5คนช่วยติดตามให้เราด้วย นะ
ไม่
เราจะไปติดตามคืน